วันนี้นะครับผมได้เห็นสสเท่าหัวงูเป็นสสมาหลายสมัยทำยะโสโอหังเปรียบสสรุ่นน้องเรียกว่าไอ้หนูเป็นการดูถูกดูแคลนเหยียดหยามกันชัดๆนะครับครูมานิตคนปากใต้แต่ไปรับใช้ระบอบทักษิณจนเข้าสมองไม่ได้กลั่นกรองอะไรชี้หน้าสสพรรคก้าวไกลว่ายังเป็นเด็กเรียกไอ้หนูจนกระทั่งประธานสภาใช้ให้ถอนคำพูดเรื่องนี้มันก็มาจากรองประธานสภาหรือหมออ๋องได้มีหนังสือติดตามทวงถามไปยังทำเนียบรัฐบาลไปยังฝ่ายบริหารว่าการที่เอากฎหมายไปดองไว้6 เดือนนั้นเนี่ยมันมีความคืบหน้าฉันใดกฎหมายนี้ก็ไม่ใช่ของเฉพาะก้าวไกลมีของเพื่อไทยมีของประชาธิปัตย์มีของประชาชาติมีของภูมิใจไทยกฎหมายที่ไปค้างอยู่6 เดือนเนี่ยไม่ได้ขยับขับเคลื่อนหมออ๋องผมได้ดูการแถลงข่าวชี้แจงแล้วเนี่ยน่าชื่นชม ที่ชื่นชมนี้ก็เพราะชื่นชมในความสุภาพอ่อนน้อม ชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลแต่ถ้าเป็นผมนะมึงแรงมากูแรงไปอ่ะผมดูหมออ๋องชี้แจงแล้วเคารพน่าเคารพพี่น้องไปดูเถอะครับหมออ๋องเนี่ยทำหนังสือเนี่ยติดตามทวงถามเป็นระยะระยะหนังสือโต้ตอบไปกลับเนี่ย จนกระทั่งไม่มีความคืบหน้า และผมเองมั่นใจว่าหมออ๋องระดับรองประธานสภา ย่อมมีที่ปรึกษาเป็นนักกฎหมายอย่างมากมายผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ คงจะปรึกษาหารือด้วยดีแล้วว่าไปสภาเหมาะสมหรือไม่ หมออ๋องจึงตัดสิน ใจไปด้วยความสุภาพ แต่สื่อไปโฆษณาว่าบุกสภา เราไม่ว่าสื่อหรอกครับเขาทำให้มันตื่นเต้น ว่าบุกเรื่องอะไร แต่เมื่อมาพิจารณาดูเนื้อหาใจความ ที่โต้ตอบ กับหมออ๋องเนี่ยมีหนังสือ จากทำเนียบรัฐบาลเนี่ย ก็ไปตามขั้นตอน เมื่อทำตามขั้นตอนยังไม่สามารถที่จะเดินหน้า ว่าปัญหาเนี่ย ว่ากฎหมายนั้นเนี่ยจะถูกดองอยู่นานแค่ไหนท่านก็ไปทวงถาม ไปถามไม่ใช่ไปรุกล้ำ ติดต่อสอบถาม แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในเมืองไทยตั้งแต่มีสภามา รุ่นปู่รุ่นย่า ไม่เคยมีใครกล้า ไปทวงถาม พอหมออ๋องเนี่ยฉีกกฎประเพณีนี้ทั้งที่ถูกต้องมันก็มองเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นมองในสิ่งที่ เกินหน้าที่ หมออ๋องทำงานเกินหน้าที่น่ะดีแล้ว หนึ่งหมออ๋องก็เป็นสสสองเป็นประธาน รองประธานสภาคนที่หนึ่ง ทำเกินหน้าที่ดีแล้วคุ้มค่าภาษีประชาชน แต่พวกสสช่อชนสสทาสสสลูกจ้างพรรค มึงหักหลังประชาชน แทนที่จะทวงถามว่ากฎหมายเป็นยังไงไปค้างคาอยู่ตั้ง6 เดือน เงียบ เพราะสสพวกนี้เนี่ย มันได้ดิบได้ดีกับภาษีพี่น้องประชาชนอยู่อย่างสุขสบาย มันไม่ได้ลำบากยากแค้นอะไร มันก็เลยไม่รู้สึกเจ็บแค้นแทนประชาชน ก็เลยมาขับไล่หมออ๋องว่าทำงานเกินหน้าแต่มึงเนี่ยเป็นขี้ข้า ของพรรค แทนที่จะมารับใช้ประชาชน พากันโกรธเคืองผิดประเพณีมีสสอยู่ตัวหนึ่ง ผมไม่เกลียดใครไม่ได้หรอกครับ ถ้ามันดูไม่เข้าท่าเข้าทาง อยู่แถวจังหวัด มหาสารคาม บอกว่าหมออ๋องทำอย่างนี้ไม่รักษาศักดิ์ศรีสภาเสียเกียรติยศหมด มันว่า ออกมาอภิปรายก็เซ่อซ่าสสตัวนั้นเพื่อไทย อยู่สารคาม มันว่าเสียเกียรติ อยากจะถามกลับไปยังสสตัวนั้นและอีกหลายตัวการที่หัวหน้าพรรคของพวกมึงอ่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่ะ ไม่ว่าอุ๋งอิงหรือชลน่าน ไปหาเสียงว่า ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3 ป.คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ร่วมกันฆ่าอะไรไปเปิดดูเถอะ แล้วมาจัดตั้งรัฐบาลเช่นนี้ ไม่ได้ทำในสิ่งที่หาเสียงไว้เนี่ย อันไหนมันน่าเกลียดน่าชังกว่าหมออ๋องไปสภา ถามวิญญาณ ของสสพวกนั้น ว่ายังมีคุณค่าเป็นสสไหมผมว่านี่เป็นคนให้ได้ก่อนเถิดไอ้พวกนี้ ไม่อับอายขายขี้หน้าไปหาเสียงอย่างหนึ่งมาทำอีกอย่าง จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วชั่วข้ามคืนขืนใจประชาชนจนป่นปี้ นี่มันอัปรีชัดๆนะ ผมเรียนอย่างนี้ การจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วชั่ว ข้ามคืนเนี่ย แม้จะมีใครมาบงการ14หรือนายใหญ่หรือใครก็ตามแต่ ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วว่า นายใหญ่มันไม่มีอิทธิฤทธิ์ว่ามือศักดิ์สิทธิ์ว่าชี้ไปที่ใครใครตายใครเป็น มันไม่สามารถจะชี้ได้ มันไม่สามารถมาพลิกแพลงในการจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้าสสพรรคเพื่อไทยทั้งหลายมันปักธง ให้ตรงต่อประชาชน ว่าเราหาเสียงมาเช่นนี้เราจะเป็นรัฐบาลกับก้าวไกลไม่จับมือกับพรรคสองสามลุง เราจะเอาอย่างนี้ ผมอยากถามที่ไอ้นายใหญ่นายนรก มันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่พวกมึงเนี่ยไปสยบอยู่ใต้ตีนเจ้าของพรรค หักหลังประชาชน โดยไม่อับอายคว้าดินไม่อับอายประชาชนกินภาษีประชาชนเนี่ยสมควรจะลาออกให้หมดเลย ถ้าสสเพื่อไทยสักครึ่งหนึ่ง หรือ10-20 คนมาตั้งวงคัดค้านเช่นนี้เนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลอัปรีเช่นนี้ มันคงเกิดขึ้นไม่ได้ อัปรีกว่าหมออ๋องไหมพวกมึงอ่ะ อายกันบ้างไหมสสดาวเด่นทั้งหลาย ธิดาพรสินธุไพร บอกว่าเป็นรัฐบาลวันไหนต้องเอาประยุทธ์ติดคุก หรือเหมืองทองอัครา เป็นไง ถ้าพูดไปมันก็ไม่จบหรอก นี่มาเปรียบเทียบให้ฟังมันบอกว่าการที่ไปติดตาม เรื่องค้างคาทางกฎหมาย ที่ทำเนียบเนี่ย เป็นเรื่องเสียเกียรติยศ ไปกราบอยู่ใต้ตีนเจ้าของคอกเจ้าของพรรค แล้วหักหลังประชาชนกินเงินประชาชนเนี่ยมึงเสียเกียรติยศไหม ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผมหรอกเพราะผมไม่ต้องมีผลประโยชน์กับใครหรอก ไม่ต้องไปของานจากใคร ไม่ได้มาตั้งใจมาด่าหรอกแต่ว่าอยากให้สสขี้ข้าพวกนี้สำนึกคุณค่าประชาชน และให้ประชาชนร่วมกันเกลียดชังข้างแค้น ไม่ต้องนับญาติกับมันการเลือกตั้งข้างหน้านี่มันให้เงินมาเอาแต่เงิน แต่ถ้าประชาชนยังร่วมด้วยช่วยกัน ก็เป็นทาสรับใช้มันต่อไปเถิดทำงานเลี้ยงหนักต่อไป เจ็บหัวใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ทีนี้ การเมืองก็น่าจะพอ เพราะมีภารกิจที่จะต้องเดินทาง นะครับถ่ายทอดไม่เป็นเวลาหรอก ทีนี้ เรื่องที่ภูเก็ต หลังจากที่ฝรั่งเตะคุณหมอตามที่ยิงทำร้ายร่างกาย ฝรั่งมังค่ามันก็ไม่รู้หรอกว่าคุณหมอ หรือว่ามันรู้ บางทีคนเมาคนบ้า ต่างชาติเนี่ย เราจะถือสาหาความมันมากไม่ได้ แม้กระทั่งคนไทยเนี่ยยังฆ่ากันนะพ่อกับแม่ ลูก พ่อพี่น้องกัน บุตรภรรยายังฆ่ากันเลย นับภาษาอะไรฝรั่งมังค่ามันไม่ได้รู้จักคุณหมอมันไปเตะ เป็นการหยามเกียรติคนไทยก็จริงอยู่แต่คนไทยด้วยกันเนี่ย ยังฆ่ากันนับภาษาอะไรไปอาฆาตฟาดฟันมันจนสุดหัวใจไปถอนพาสปอร์ตไปก็ดี ฝรั่งคนอื่นมันจะได้ไม่เอาแบบอย่างนี้อีกต่อไป นับภาษาอะไรผู้แทนเนี่ยกินเงินเดือนภาษีประชาชนยังมาปล้นประชาชนเนี่ยมาปล้นภาษีเนี่ยมองประชาชนเป็นทาสเนี่ย ถ้าเทียบกับฝรั่งพวกนี้แล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับฝรั่งพวกนี้ใครมันชั่วช้ากว่า ทีนี้ มันก็มีอยู่หาดหนึ่งนะครับ แถวเกาะรัศดานะ ที่ประชาชนเนี่ย แถว ตำบลรัศดา หาดแห่งนี้มีการปิดตาย เอาสังกะสีไปปิดไว้ ไม่ให้ลงชายทะเล เมื่อพี่น้องชาวภูเก็ต เห็นว่าฝรั่งเตะ คนไทยเนี่ยเป็นเรื่องดัง และก็รื้อทิ้งไอ้บันไดที่ยื่นไปในที่สาธารณะ พี่น้องชาวรัศดากว่า300คนก็พากันไปรื้อ ทางกั้นลงทะเล ที่พูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า ถนนเนี่ย ใช้งบของทางราชการถนนหลวง แต่พอมีเรื่องมีราวเขาบอกว่าเป็นที่เอกสารสิทธิ์ ของเอกชน แล้วก็ เอกชนเอาสังกะสีมาปิดไม่ให้พี่น้องประชาชนลงชายหาด มันทับซ้อนกันอยู่อย่างไร ถ้าที่เอกชน เอางบราชการไปสร้างถนนเช่นนี้เนี่ยมีความผิดหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ที่มาพูดเนี่ยมันลึกลับซับซ้อนอยู่มากมายทีเดียวแต่ไม่มีผู้ไปรื้อไปขุดไปคุยไปลุยไปกระชาก เลยสร้างความยุ่งยากให้กับพี่น้องประชาชน สมบัติชาติริมชายหาดกลายเป็นสมบัติส่วนตนของนายทุนเพียงไม่กี่คนนายทุนผมเรียนนะพี่น้องประชาชนทราบแล้วว่าเขาคิดค้าหาแต่กำไร แต่สมาชิกสภาผู้แทนก็ดีสจก็ดีสอบตก็ดีผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ดีพวกมึงอ่ะ พวกคุณน่ะ ทำไมไม่ไปตรวจสอบ รอให้ประชาชนเข้ามาจัดการกันเอง สมควรจะคิดติดตรองกันแล้ว ไม่ว่าปัญหาอะไรแล้วที่เกิดขึ้นทุกพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ย คนที่เริ่มต้นจุดชนวนคือแกนนำประชาชน และเรามีสมาชิกสภาจังหวัดเพื่ออะไรมีสอบตเพื่ออะไรมีสทเพื่ออะไรมีสสเพื่ออะไร ถามใจตัวเองหน่อยพวกนั้น ว่าทำหน้าที่คุ้มค่าแล้วหรือยัง นี่ถ้าสสมันทำดีนะ ผู้นำท้องถิ่นที่มีอำนาจทำดีผมจะต้องมายืนด่าอยู่ไหม ด่ามันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ เพียงแต่ประจานให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ร่วมกัน ว่าอย่าเลือกคนปัดซบจันไรเช่นนั้นมาเป็นผู้นำ แถวทุ่งสงได้ข่าวว่าเลือกผู้ใหญ่บ้านใช้เงิน5 ล้าน 5 ล้านผู้ใหญ่บ้าน มึงเข้าไปเป็นเพื่ออะไร ถ้ามึงเข้าไปเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนั้นปลอดยาเสพติดโดยสิ้นเชิง ใช้ได้ ไปเรียกนายอำเภอไปเรียกผู้ว่าเป็นนายไปรับใช้อย่างใกล้ชิด แต่ประชาชนผู้เลือกเข้าไปเนี่ยไม่เคยมองเห็นคุณค่า ผู้ใหญ่บ้านหลายคนนาย ไม่รู้ถูกผิดที่ผมพูดเช่นนี้ แต่ถ้าเขาเรียกประชาชนว่านายเนี่ยเลือกผมมา แต่จะให้เขาเรียกนายได้ยังไง ไปรับเงินจากเขาแล้วมาเลือก มันก็หมด บุญคุณกันแล้ว นี่แหละครับตราบใดที่เราไม่เอาการเมืองคุณธรรมมาใช้ในประเทศนี้ ประเทศมันก็ยุ่งเหยิงยุ่งยากอยู่เช่นนี้ไม่มีวันจบสิ้นแผ่นดินเดือด จนประชาชนทนไม่ไหว นะครับ ทีนี้ เมื่อประชาชนเดือด เห็นไหมเขาไม่รอ หาดที่ตำบลรัศดาเขาบอกว่าเจ้าของบอกว่าให้รอ15 วัน ถึงจะเปิดประชาชนบอกไม่เอาเปิดวันนี้ ประชาชนก็เปิดเลย เขาทนไม่ไหว เมื่อมาถึงตรงนี้ ขอสัก 2-3 นาที การที่ก้าวไกล หัวหน้าก้าวไกลไปยื่นประธานสภา ให้ตรวจสอบ เรื่องการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญ ถูกต้องแค่ไหนใช้อำนาจล้ำเส้น หรือไม่ เป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องใหญ่ เพราะองค์กรอิสระใช้อำนาจเช่นนี้มาอย่างยาวนานไม่มีใครกล้าหาญไปชน แบบตรงๆเหมือนก้าวไกล เห็นไหม มันมีอย่างที่ไหนว่าไอ้หัวขาวสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย รัฐมนตรีชัชชาติจะสร้างรถไฟความเร็วสูง2 ล้านล้านที่ว่าจะกู้เงิน มึงเสือกอะไรไอ้หัวขาว เสือกอะไรควายบริหาร บอกว่าไปสร้างถนนลูกรัง ให้หมดก่อน ค่อยทำรถไฟความเร็วสูงมันเป็นหน้าที่ของมึงเหรอ นี่แค่กรณีตัวอย่าง เมื่อมันเคยมีรอยด่างอยู่เช่นนี้ องค์กรอิสระนี่ แล้วจะให้ประชาชนเชื่อถือเชื่อมือเชื่อมั่นได้อย่างไร ธนาธร เอาเงินให้พรรคกู้มีลายลักษณ์อักษรเป็นที่เรียบร้อย เงินมาจากการค้าขายสุจริต ผิดกฎหมายยุบ ไอ้พรรคอุบาทชาติชั่วที่มันตั้งแถวทำเนียบรัฐบาล จัดโต๊ะจีนได้หลายร้อยล้าน ต่างด้าวก็ซื้อ การจัดโต๊ะจีนครั้งนี้มีเงื่อนงำสามารถจะยุบพรรคคว่ำมันทิ้งก็ได้ แต่ผี องค์กรอิสระมันคุ้มครอง เป็นสสเมื่อเสนอกฎหมายไม่ได้เสนอนโยบายไม่ได้ เพียงแต่เสนอมันจะทำลายชาติจะล้มล้างได้อย่างไร เพราะฉะนั้นการที่เขาไปยื่นให้ ตั้งกรรมาธิการตรวจสอบเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ถูกต้อง ไอ้พวกที่อยู่ นอกร่องนอกรอย คอยที่จะตัดขาฝ่ายประชาธิปไตยตัดขาฝ่ายการเมือง มันจะได้ มีต่อมสำนึกบ้าง ว่าการทำเกินหน้าที่เนี่ยมันสร้างความย่อยยับอับจนให้กับประเทศชาติได้อย่างไร เห็นไหม กว่า 20 ปีที่ไล่ล่าทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็เพราะองค์กรอิสระเงงซวยเหล่านี้แหละช่วยเหลือคุ้มครอง มันยึดอำนาจได้คล่องทำอะไรได้คล่องหมด ทำคดก็เป็นทำดี ถึงเวลาที่ต้องสังคายนากันแล้วนี่ไงที่เขากลัวก้าวไกล เขาวิเคราะห์กันว่าก้าวไกลเนี่ยเขามาไกล มาไกลเกินที่จะแพ้มาไกลเกินที่จะกลัวอะไรแล้ว เขาไม่ได้อันตรพานหรอก แต่เมื่อมีการระราน หาเรื่อง บางทีมันก็เกิดเรื่อง นะครับอย่าคิดว่าประชาชนจะรออยู่เช่นนี้ได้นะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เพื่อนบ้านแหลกรานมาแล้ว ที่ภูเก็ตที่ประชาชนไปรื้อสังกะสีลงหาดชายทะเลเจ้าของบอกว่า15 วันประชาชนบอกกูไม่รอ เมื่อไล่ล่าตามเข่นฆ่าก้าวไกลแบบไม่ยั้งมือเช่นนี้ อย่าคิดนะครับว่า ประชาชนจำนวนมาก ก็พร้อมที่จะกระชาก ไอ้พวกจันไรเหล่านั้นลงจากเก้าอี้ได้เช่นกัน อย่าให้มันพลวันไปกว่านี้ขอให้เคารพ ความคิดของประชาชน เมื่อใช้คูหาเลือกตั้ง เป็นจุดถ่วงดุล ก็สมควรที่จะเคารพคูหาเลือกตั้ง ไม่ใช่ว่า เขาเลือกพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลจำนวน14 ล้าน ไปดูถูกเหยียดหยาม ว่าไม่มีความหมาย แล้วเลือกตั้งเพื่ออะไร แล้วไอ้สว50 คนนี่มันมาจากไหนมาจากไอ้คน10 ตัวไอ้ตัวหนึ่งนาฬิกาเพื่อนเป็นหัวหน้าเลือก แล้วก็มาเลือกนายกรัฐมนตรี มันยุติธรรมไม่เช่นนี้ ก็ขอให้พี่น้องติดตรองลองดูถ้าเราไม่สู้เราก็จะอยู่อย่างทาส แล้วลูกหลานเราก็จะเป็นทาสต่อไป รับใช้ไอ้พวกโจรปล้นชาติเหล่านั้น คิดเอาเองว่าจะเป็นอย่างไร ขอให้ทุกการเปลี่ยนผ่านอย่างสันติวิธี ขอให้ใช้ เวทีสวในการเลือกตั้งไม่กี่เดือนนี้ เวทีนายกอบจ.ที่จะเลือกตั้งอีกไม่กี่เดือนนี้ เป็นเวทีเปลี่ยนผ่านประเทศไทยอย่างสันติวิธี อย่าให้มีเลือดไทยสักหยดไหลรดแผ่นดินเพราะการแย่งชิงอำนาจ เพราะการไม่เคารพมติประชาชน โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ